เดี๋ยววันนี้มารีวิวไฟหน้ากันนะครับ ในตระกูล Y นะครับ ดูกันนะครับ Y LED นะครับ อันนี้คือ Y19 นะครับ Y19 นะครับ ติดอยู่ในพวก H4 หรือรถรุ่นเก่าๆนะครับ รถรุ่นเก่าๆ พวก Mitsubishi E Car ติดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ New Cedia นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ผมซื้อมาในราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ สูงแต่จบดีกว่านะครับ เอาให้ลูกค้าไปใช้แล้วลูกค้าต้องการแบบว่าไฟสว่างนะครับ ผมต้องการให้ลูกค้าแพงหน่อยแต่จบนะครับ Y19 นะครับจำเอาไว้นะครับ Y19 นะครับ มันจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ผมได้แกะดูแล้วนะครับ กล่องลักษณะแบบนี้เลยนะครับ Y19 นะครับผมจะมี Y8 Y อะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี้มันพัฒนามาเป็น Y19 หมดแล้ว เป็น Y19 แล้วเอาง่ายๆ อัปเดต ขึ้นมาเป็น Y19 แล้วนะครับผมก็ดูกันเอาชัดๆนะครับ จะมีแค่ผ้านะครับ แล้วก็หัวของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ที่รถใน New Cedia กันนะครับ ลูกค้าแบบว่าต้องการสว่างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่รถกันนะครับ ไปติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูแสงเดิมๆของลูกค้าที่เปลี่ยน LED มาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้เขาก็ได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู Y19 ของผมนะครับ มันจะชัดเจนสดใสกว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันติดตั้งกันดูนะครับ Y19 นะครับผม อันนี้ของลูกค้านะก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ความสว่างของเขาได้แค่นี้นะครับ ไฟโดยรวมก็จะมีไฟบ้านผมด้วย แล้วก็ไฟของเขาด้วยนะครับ ไฟที่รถของเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะเปิดให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ อย่างชัดเจน อันนี้หลอดเดิมนะที่ลูกค้าติดตั้งมา เดี๋ยวเราไปดู Y19 กันว่าสว่างชัดเจนขนาดไหนนะครับผมดูกันนะครับ อันนี้ของเขา เดี๋ยวเจอ Y19 เข้าไป มันจะคมชัดลึกมากนะครับผมติดตั้ง Y19 นะครับ ไอหัวกรองแสงเนี่ยต้องเอาออกนะครับ ต้องกรองแสงเนี่ยต้องเอาออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลังนะครับ มีน็อตอยู่ด้านหลัง แกะออกนะครับ ผมได้ถอดออกแล้วนะครับน็อตด้านหลังนะครับ ได้ถอดออกแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มาให้ดูหลอดไฟแบบนี้ก่อนนะครับ หลอดไฟแบบเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องง้อโคมถ้านะครับ ถ้าโคมไม่ดีนะครับ หลอดไฟคุณก็จะแตกไปทั่วแบบเนี้ย ดูครับ มันแตกไปทั่วเลยนะ แตกซ้ายแตกขวาแตกไปทั่วเลยนะครับ หลอด LED อย่างเงี้ยสำหรับที่มันเป็นหัวลูกแก้วอะแบบเนี้ยใช้ได้นะครับ ใช้ดีเลยนะครับ ดูแสงเอานะครับ แสงมั่วตัวหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ แตกแยงตาชาวบ้านเขาทั่วมั่วตัวหมดเลยนะครับ ต้องเป็นตระกูล Y เท่านั้นถึงดีนะครับเนี่ยคุณดูเอาดิมันไปยังไงอะนะครับอันนู้นมันอีกข้างนึงนะนู้นอีกข้างนึงเนาะ เนี่ยอันนี้มันไปยังไงเดี๋ยวมาดูหลอดไฟเปล่าๆของ Y8 กันนะครับ Y19 กันดูหลอดไฟของ Y19 นะครับดูนะครับ เขาจะไม่ง้อโคมจะไม่ง้อโคมนะครับโคมคุณลอกคือคุณล่อนยังไงมันก็จะไปแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ขนาดข้างเดียว นะครับข้างเดียวนะ ถ้าสองข้างจะชัดแจ๋วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันดูนะครับขนาดนี้ฝั่งนี้มันยังติดอยู่นะเนี่ย ยังกบเลยนะครับยังกบเลยเนี่ยยังติดอยู่นะครับข้างนี้ ติดก็ไม่คมชัดอะไรเลยนะครับ ดู Y9 นะครับกบไปเลยนะครับข้างเดียวนะครับอันนี้ดูนะครับ อันนี้ Y9 นะกบไปเลยนะครับขนาดข้างเดียวนะครับอันนี้ข้าง ของเดิมนี่ข้างเดียวลีลีไม่สว่างเลยอันนี้นี่ดูครับกบเลยโอเคเดี๋ยวมาใส่กันเดี๋ยวติดตั้งกันให้ดูเดี๋ยวปรับไฟอะไรเรียบร้อยก่อนว่ามัน จัดจ้านขนาดไหนนะครับ Y19 นะครับของแท้นะครับของลอกเลียนแบบก็มีนะครับมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นแล้วดูด้วยว่าเกรดไหนมันดีนะครับผม Y19 จะตั้งไฟได้นะครับแล้วก็จะบิดมุมทะแยงได้ด้วยนะครับบิดซ้ายบิดขวานะครับแล้วก็ตั้งไฟต่ำไฟสูงได้นะครับ Y19 จะตั้งได้หมดเลยนะครับแต่รุ่นอื่นไม่มั่นใจอาจจะตั้งไม่ได้นะครับผม อันนี้ Y19 ก็เหมือนกับตัวท็อปนะครับสว่าง จัดจ้านเดี๋ยวมาติดอีกข้างนึงดูนะครับครับ Y19 ขนาดข้างเดียวนะฝั่งขวาข้างเดียวนะครับ Y19 ข้างเดียวติดเรียบร้อยนะครับดูกันเอานี่ดูความคมของเขานี่ ดูกันเอานะครับ ความคมหรือไม่ แยงตาชาวบ้านแน่นอนนะครับเดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวปรับไฟก่อน อันนี้มาดูหลอดเดิมหลอดเดิม เดี๋ยวผมขยับให้ดูอันนี้อะไรเนี่ย นะครับ โอเค ดูนะครับชัดแจ๋วนะครับอันนี้ Y19 นะครับฝั่งนู้นผมถอดหลอดออกไปก่อน เพื่อจะได้ดูฝั่งนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ Y19 ชัดแจ๋วนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาใส่หลอดเดี๋ยวตั้งไฟเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คุณดูนะครับไม่มีแยงตานะครับมันจะไปเหมือนกับไฟหัวลูกแก้วนะครับ จะไปคัตออฟจะคมมากนะครับ จะไม่มีแยงตาชาวบ้านเขานะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับคัตออฟคมๆนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับคัตออฟคมๆนะครับ จริงๆแล้วผมว่าจะ มีวิธีดีกว่านี้นะครับฝังหัวลูกแก้วจะ จัดจ้านกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าระดับหนึงนะครับ ดีมากนะครับ บอกได้เลย cut off คมนะครับ cut off คมคมนะครับ ฟิล์มของลูกค้ารู้สึกว่าน่าจะประมาณ 60 นะ 60 ก็อาจจะมืดนิดนึง แต่รับประกันว่าดีกว่าหลอดเดิม ชัดกว่าหลอดเดิมนะครับ ถ้า 60 นะครับ ฟิล์มของลูกค้าเดี๋ยวมาดูในรถกันว่า cut off มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ความคมชัดมันจะได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าเรามานั่งอยู่ในรถก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ผมรับประกันว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ cut off นี่คมกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ ดูกันเนาะ cut off ดูตรงข้างรถนะเห็นไหม cut off เขาเรียกว่า cut off นะครับ จะไม่แยงตาชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราลองขับขี่ดูว่า cut off คมๆมันจะเป็นยังไงนี่ดูกันเอานะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตกไฟสูงนะครับ อันนี้ฟิล์ม 60 นะกลางคืน ไม่รู้ว่าฟิล์มลูกค้าใช้ฟิล์มยี่ห้ออะไรนะครับ ฟิล์มก็มีผลนะฟิล์มเวลามันมืดเกินไปอย่างเงี้ย คุณดูกันเอานะครับ ฟิล์มก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ด้วยนะครับ บางแบรนด์ก็โอ้โหกลางวันก็โคตรดีอ่ะกลางคืนนี่เป็นไก่ตาฟางนะครับ เราก็ช่วยด้วยหลอดไฟ cut off คมๆหน่อยนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ฟิล์มมันมืดด้วยนะครับผม ฟิล์มเขาน่าจะ 60 ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนนะครับ มาดูนี่นะครับดูชัดแจ๋วนะครับ cut off คมคมรับประกันดีกว่าของเดิม1,000,000%นะครับ กลางคืนโดยรวมผมถือว่าโอเคเลยนะ ฟิล์มมันอาจจะ นี่ดูกลางคืนนะครับ โดยรวมพื้นที่มืดๆหรือถนนมืดๆนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ อันนี้ไฟใหญ่ อันนี้ไฟสูง ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ความ อันนี้เมื่อเข้าดูข้างในฟิล์มนะครับ ฟิล์มอาจจะ drop มานิดนึง แต่ผมว่าเท่าที่ดูด้วยตาของผมเนี่ย ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ cut off ของเขานะครับ cut off ของเขามันไปด้วยตรงๆ ไม่แตกมั่วซั่วนะครับ ไม่แทงตาชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมถือว่าดีเลยครับดูครับ cut off คมคมๆไม่แยงตาชาวบ้านแน่นอนดูนะครับเขย่าหลอดให้ดูเลยนี่โอเคเลย ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ส่องถึงแค่พื้นนี่แค่นี้เองนะครับ ส่องพื้นถึงแค่ขาเองนะครับ ยังไงก็ไม่แยงตาแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ตอนที่ชนกำแพงดูคัตออฟของเขานะครับ ไม่แตกกระจายรับประกันคมๆนะครับ โอเคนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ผมตั้งให้พอดีแล้ว ไม่สูงเกินไปแล้วไม่ต่ำเกินไปกำลังพอดี มุมมองดูด้วยกลางคืนด้วยไปไกลนะครับผม โอเค โดยรวมถือว่าผ่านได้ไปลองขับลองดูนะครับ นี่คัตออฟของเขานะครับ จะไปแบบนี้เลยคมๆนะครับ โดยรวมถือว่าผ่านนะครับ สว่าง ดูนะครับคัตออฟนะครับ จะไม่แตกเหมือนกับหลอดเดิมที่ลูกค้าใส่มานะครับ จะมองไปได้ไกลกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เลย